เปิดใจครั้งแรก ปุ๊กลุกซบพีพีทีวี ไม่ใช่เพราะเงิน เป็นคนมีศักดิ์ศรี เปิดตัวในฐานะแบรนด์แอมบาสเดอร์และนักแสดงในสังกัด พีพีทีวี เป็นครั้งแรก สำหรับอดีตนางเอกวิกหมอชิต ปุ๊กลุ๊ก ฝนทิพย์ วัชรตระกูล ในงานแถลงข่าว พีพีทีวี World Class ที วี and More ซึ่งปุ๊กลุ๊กเปิดใจถึงสาเหตุการโบกมือลาบ้านเก่าที่อยู่มาอย่างยาวนานว่า เงินไม่ใช่ปัจจัยหลักในการตัดสินใจค่ะ แต่เป็นเพราะอยากหาการท้าทายในอาชีพนักแสดง และทาง พีพีทีวี ตอบโจทย์มากที่สุด เนื่องจากสามารถไปเล่นได้ทุกช่อง แม้แต่บ้านเก่าอย่างช่องเจ็ด ถ้าผู้ใหญ่ยังให้โอกาสค่ะ เราอยากจะลองทำอะไรที่ใหม่มากขึ้น ขยายความสามารถของตัวเองให้มากขึ้น ร่วมงานกับอะไรที่หลากหลายมากขึ้น ก่อนจะมาเจอ พีพีทีวี ก็คิดไว้แล้วล่ะว่า วันหนึ่งคงถึงจุดที่อยากจะทำอะไรที่ใหม่ขึ้น รู้สึกว่าบทมันก็วนมาถึงจุดที่เราไม่รู้จะเล่นอะไรยังไงแล้วค่ะ หลายๆคนก็บอกว่า ปุ๊กเปลี่ยนบ้างได้ไหม เราก็เริ่มรู้สึกว่าเราจะอยู่ตรงนี้ได้อีกนานแค่ไหน ที่ผ่านมาช่องเจ็ดดูแลดีมาโดยตลอด เราแค่ย้ายที่ทำงานเฉยๆ ความสัมพันธ์ของเราที่มีต่อช่อง เรารู้ว่าเราเกิดมาจากช่องเจ็ด มีวันนี้ได้ก็เพราะช่องเจ็ด สำหรับข่าวที่ว่าได้รับค่าตอบแทนในการเข้าสังกัดใหม่เป็นเงินถึง สิบห้า ล้านบาท เราอยู่ในวงการมาขนาดนี้แล้ว เงินก็คงซื้อเราไม่ได้ ซื้อศักดิ์ศรีในอาชีพ สิ่งที่เรารัก ถ้าเราได้เงินแต่ไม่ได้ทำในแพชชั่นที่เราอยากทำ เงินก็คงไม่ใช่ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอทคอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ